22 คะแนนคือทีมของโบและพี่อาร์ต
ต้องออกไปเอาไว้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวประกาศไปก่อน
ระวังระวัง
ป้าก่อ
อันดับ 7 29 คะแนน เอและโยจัง
เย้
ได้รางวัลผู้พี่
อันดับ
ได้อันดับ7เนี่ย
31 คะแนน ชิและอ้อค่ะ
โอ้ยคะแนนสูงไปจังวะ
อันดับ 5 34 คะแนน มดและ MJ
โอ้โห
ถ้ามีเกม physical กว่านี้อาจจะได้คะแนนเยอะกว่านี้
แล้วก็อันดับ 4 กับ 3 คือเป็นคะแนนเท่ากันนะคะ 35 เท่ากัน
ก็เป็นอันดับ3ร่วม
ใช่ เป็นอุนและทิปกับพี่ทีละบาท
อะไรอ่ะ
ติด top three ไว้ติด top three ใช้ได้ใช้ได้
แล้วก็อันดับ 2 37คะแนนพุทธและบาร์
โอ้โห
มึงเล่นกันยังไงวะ
ใช้8ใช้6
อันดับ 1
น้องเต้
น้องเต้คนเดียว
เต้คนเดียวเต้คนเดียวป้าแอมไม่เกี่ยว
ได้ถึง 46 คะแนนเลยนะคะ
ป้าแอมไม่ทำอะไรเลย
ป้าแอมไม่ทำอะไรเลย
ขอเชิญผู้ชนะข้างหน้าหน่อย
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
ขอเชิญ
ออกไปออกไปอะไรเนี่ยแซลมอน
มันแน่นอนแล้วมันนอนมาแต่
แซลมอนนอนมา
มันนอนมาแต่แรกเลย
โยจังไม่ต้องห่วงโยจังก็ได้ของรางวัลเพราะน้องโยจังเอง
เรามีของรางวัลให้นะ
โอ้
เป็น PB
โอ้อะไรเนี่ย
เป็นพระคัมภีร์
PPB
แต่ว่ามันมีชิ้นเดียวจะทำยังไงดีอะคะ
ต้องให้พี่เขาอยู่แล้ว
แต่ว่า
จริงๆแล้วเรามี
เรามีแล้วด้วย
ยังไงก็ให้น้อง
ไม่เป็นไรเพราะยังไงเราก็มีกติกา
เพราะว่าจริงๆเรามีกติกาที่แอบซ่อนไว้ว่า
แอบซ่อนไว้
รูปที่เราถ่ายไว้ตอนแรก
หน้าสวนอ่ะ
ถ้าใครทำไม้ทำมือเป็นกี่นิ้ว
เป็นกี่นิ้วก็ตามจะหักคะแนนตามนั้น
กูเทปอย่างนี้นับไปกี่คะแนนกูนึกว่าพี่
ซึ่งแซลมอน
แซลมอนชูกี่นิ้วฮะ
เย้
น้องเต้ไม่ได้ชู
เต้ไม่ได้ชูอะไรเลย
เ
กูนึกว่า
เพราะฉะนั้นน้องเต้
ได้
รางวัลไปนะคะ
คือกูนึกว่าเทปลูกไง
โยจังก็ได้
อ้าวโยจังสบายแล้ว
รูปของด้วยจัดฉากจัดฉาก
แต่ฉากว่าของป้าดาว
ไม่ชูนิ้วแล้ว
ไม่มาแล้วต้องมอบของ
จบแล้วจบแล้ว
แต่ว่าทำท่าเศร้าแต่ว่า
ทำท่านิ้ว
เก็บนูเลย
ตลอด
เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมเป็นบอร์ดเราไว้ดาวต้องเป็นคนที่
เอ็ม
ไม่ได้
อันนี้ก็เป็น
แล้วได้รางวัลใหญ่ทุกทีเลยทำไม
ทุกทีเลยใช่ไหมทุกทีเลยใช่ไหม
ทุกทีเลย
แซลมอนเดี๋ยวน้อยใจอามีซีดีไฮคิงนะคะ
แซลมอนไม่เอาส่งต่อมาเลย
ไม่ใช่ของกิน
ถ่ายยังถ่ายยัง
ไฮคิงเพราะไฮคิงยังไม่ถ่าย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายตอนกิน เอาดีๆ
เอาถุงไปด้วย
ไม่มีอ่ะดีๆไม่มีอ่ะดีๆไม่มีอ่ะ
ไม่ต้องเอา
พี่จ๋ายังกระถือขวดเหล้าเลยเอาใส่ที่คะที่ใส่ถุงค่ะ
ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า
เต้ถือ
ป้าดาว
ใช้วิธี
ป้าดาวเอาถุงไปเต้ด้วยสิคะ
มันทำไม่ได้
ถุง
ยังมีของอยู่เดี๋ยว
ถืออย่างนี้นี่ค่ารถลงทันทีเลย
ขอเคลียร์ของแป๊บนึงนะ
นี่แหละต้องของมันหวาน
เราใส่เรา อะไรจะเปิดจานกันเหรอ
มันมีของอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
ต่อไป
ต่อไปเอา
งานเข้างานเข้า
เข้างานเข้า
แป๊บนึงนะ
งั้นปักให้อย่างอื่นไหมใคร
ไม่ได้เลยเหรอ
ยอดเลย